งงหนัก ขวัญอุษามณีเจอโรคจิตไดเล็กรัวด่าถึงขั้นไล่แม่ออกจากบ้าน ทำเอานางเอกสาวขวัญอุษามณีถึงกับงงหนักมากเลยทีเดียวค่ะ หลังมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เรียกข้อความรัวด่าไม่ยั้ง อ้างไปร่วมงานแต่งขวัญ และตอนจบสุดพีคสั่งขวัญให้พาแม่ออกจากบ้านของตนเองไปอยู่บ้านนอกซะ โดยขวัญได้แคปข้อความที่ชาวเน็ตรายดังกล่าวส่งมาด่าลงอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่า ฮะ หยุดก่อนพี่เสือ เย็นได้เย็น เบาได้เบาค่ะ อย่าเพิ่งไปถึงยายค่ะ เหตุการณ์เริ่มต้นงานแต่งยังไม่มีเลยพ่อเอ๋ยจัดเต็มไรขนาดนี้ ด่าไฟแลบ เขาเป็นใคร เธอคือใครก่อน งานนี้เพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ไม่รู้ว่าเจ้าของข้อความเป็นอะไร ต้องการอะไรกันแน่ หรืออาจจะเข้าใจผิด คิดว่าเป็นขวัญอีกคนหรือเปล่า